ฮะ บ่ สวัสดีครับผมJustShak studio นะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเจ้าวิบากบังลมนะครับผมเอง วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ น้ำยา ล้างเครื่องครับผม ของช่างหนึ่งในตำนานนะครับผมเป็นน้ำยาทำความสะอาดเครื่องนะครับ หลังจากที่เอารถไปขับมานะครับ ก็ไปลุยโคลนลุยอะไรสารพัดเลยครับ วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดนิดนึง มาดูตรงเครื่องผมนะครับ เหมือนว่าซีลมันหรือปะเกนมันจะรั่วครับตรงนี้ จะมีน้ำมันเครื่องมา ติดเต็มเลยทำให้เกิดคราบดำนะครับผม เราจะมาลองใช้กันนะครับกับน้ำยาล้างเครื่อง เดี๋ยวเรามาตักน้ำไปล้างเครื่องก่อนนะครับก่อนจะลงน้ำยา เดี๋ยวเอาน้ำทำความสะอาดก่อน ผมไม่ได้เอาแปรงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งสักนิดนึงนะครับผม เพื่อให้น้ำยามันเกาะตัวนี้ได้เต็มประสิทธิภาพเนาะ โอเคครับผมหลังจากน้ำมันแห้งไปแล้วเนาะเหลือน้ำอยู่ก็ไม่เยอะมากนะครับผม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลงน้ำยากันเลย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ ทำปฏิกิริยากับคราบเหล่านี้ออกไหมมันจะ ทำลายคราบฝังลึกได้ไหมครับอ๋อ นี่มีฟองขึ้นด้วยครับ โคลนมันจะเริ่มไหลออกนะครับ พวกโคลนพวก มาเกาะติด ผมจะชโลมไปเรื่อยๆนะครับผม ผมไม่ได้เอาแปรงมาเนาะก็อาศัยแรงฉีดจากไอ้ ตัวขวดฉีดเนี่ยครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะล้างออก โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ประมาณ5นาทีนะครับรอน้ำยาตัวนี้ ก็จะสังเกตว่าฟองมันเริ่มหายไปแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะตักน้ำนะครับเดี๋ยวเอาน้ำไปล้างออกดู ว่าไอ้ คราบมันจะออกไหม นี่ครับ มันจะเลิกทำปฏิกิริยาแล้วนะครับก็ฟองมันเริ่มหายไปแล้ว สังเกตง่ายๆครับผม เดี๋ยวลองเอาน้ำล้างออกดูครับ คือผมไม่ได้เอาแปรงมาด้วยนะครับ มันจะเหลือคราบอยู่ตามซอกหลืบนะครับ ไอ้พวกที่เป็นร่องเป็นร่องอย่างนี้คงต้องใช้แปรงครับผมมาขัดอีกที นี่ครับผม นี่ครับผม ก็ ออกเยอะเลยครับผม แต่ผมว่าต้องมีแปรงมาขัดด้วยเนี่ยครับ ดูผมเอามือขัดแล้วคราบมันออกเยอะเลยเนี่ย ดูครับ นี่ ผมลืมเอาแปรงมาด้วยนะครับผม นี่มันจะเป็นคราบดำๆใช่ไหม นี่แล้วก็ถ้ามีแปรงเอาแปรงมาถูๆ อ๋อ ดูครับดูความแตกต่างนะครับอันนี้กับอันนี้อันนี้กัดเฉยๆไม่ได้ขัดนะครับอันนี้ผมเอานิ้วขัด อ๋อ พอดีลืมแปรงไว้บ้าน <laughs> เดี๋ยวผมคงต้องเอาแปรงมาขัดอีกทีนะครับผม โอเคครับผมสำหรับน้ำยานะครับล้างเครื่องนะครับตัวนี้ ก็ส่วนตัวผมคิดว่ามันดีเลยครับดีเลยทีเดียวแต่ผมไม่ได้เอาแปรงมาด้วยเนาะ สังเกตนะครับมันจะขาวขึ้นเลยเหมือนเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ ก็สำหรับ น้าๆท่านไหนอยากเอามาทำความสะอาดเครื่องนะครับ ก็น้ำยาตัวนี้ ก็ถือว่าดีเลยครับ ดีทีเดียว กัดคราบโคลนคราบฝังลึกน้ำมันเครื่องนะครับคราบน้ำมันเครื่องของผมก็หายเลยแต่ต้องเอาแปรงมาขัดด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมมีอะไรมาแนะนำมารีวิว เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ